ได้ฤกษ์ดีเปิดศักราชใหม่บริษัทแดน ยี่สิบห้า เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด หยิบนิยายวายลิเกอย่าง ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก ผลงานจากปลายปากกานักเขียนชื่อดัง พีพิชชา นำมาทำเป็นซีรีส์วายลิเกเรื่องแรกของประเทศไทย ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก โดยความพิเศษในพิธีบวงสรวง ได้มีการลำลิเกถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยสามนักแสดง อย่างชาลิงพิชชี คล้ายมงคล เบิร์ธเดย์จิรัตน์คล้ายมงคล ปอยธนัชชาต่ายคำ หรือน้องปอยลูกท่าเรืออีกด้วยล่ะค่ะ
โปรเจกต์นี้ครับเป็นความตั้งใจอยากทำเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์วายแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์โปรเจกต์นี้ครับเราอยากให้ใช้คำว่าลิเกไทยครับไม่ได้อยู่แค่ต่างจังหวัดแต่เราอยากให้ลิเกเข้ามาอยู่ในเมืองด้วย อยากให้การดูลิเกมันเท่จะตายเป็นธีมของเรื่องนี้เป็นธีมของงานนี้ครับก็แล้วก็ได้น้องๆทุกคนมาร่วมในโปรเจกต์นี้เพราะอยากให้น้องๆ new gen ที่มีความสามารถทางวัฒนธรรมมีความสามารถทางศิลปวัฒนธรรมไทยเข้ามาสู่ซีรีส์วายเข้ามาสู่ซีรีส์ให้ตลาดมัน mass ขึ้นครับ ความท้าทายคือใช้คำว่ากลุ่มคนที่เป็นคนดูอะครับมีหลากหลายมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงลิเกเขาจะบอกว่าอุ๊ยอาจจะดูยากหรืออาจจะฟังยาก แต่ผมอยากให้ซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับเป็นซีรีส์ที่ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกกลุ่มคนน่ะสามารถสื่อสารเข้าใจได้ ว่าจริงๆแล้วดูลิเกอ่ะเป็นเรื่องง่าย แล้วก็ถ้าลิเกจะเกิดขึ้นสักที่ผมอยากให้เกิดขึ้นที่กลุ่มคนวัยรุ่นเป็นกลุ่มแรก แล้วค่อยๆกระจายสู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะเดี๋ยวนี้หน้าเวทีลิเกมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆ ไม่ได้มีแค่คนแก่แล้ว เรารู้สึกว่ามีแม่ยกมีแฟนคลับ เราอยากให้มันเป็นเทรนด์ขึ้นมาในกระแสของปี หกแปด เนี้ยครับ เรื่องนี้ผมอยากบอกเล่าเกี่ยวกับความเป็นไทย ที่จะใช้คำว่าซีรีส์วายกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมันจะไปด้วยกันได้ไหม ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกจึงเป็นตัวแทนบอกเล่าว่าชีวิตของลิเก ใช้คำว่าทุกหัวใจคนของคนชมได้เลยครับ ชื่นใจครับ เพราะเราทำ research หนักมาก ผมถือว่าเรื่องนี้ใช้ใช้กระบวนการเตรียมงานค่อนข้างยาวนานมากๆ แล้วพอเห็นน้องๆนักแสดงที่เป็นที่เป็น draft สุดท้าย final แล้วผมรู้สึกว่าโอเคโปรเจกต์เราจะได้เริ่มต้นแล้วก็ go on สู่สายตาของคนดูก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ ความท้าทายจึงเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ลิเกแล้วก็ซีรีส์วายไปด้วยกันแล้วก็เป็นที่ยอมรับ ตั้งแต่การ research เลยครับว่าเราจะเลือกใครดีมาเป็นมาเป็นนักแสดง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้องซาเล้งหรือว่าน้องลีออนน้องคูเปอร์หรือว่าน้องอะตอมแล้วก็พี่ๆทุกคนน้องๆนักแสดงทุกคนเนี่ยทุกคนผมใช้คำว่าทุกคนเป็นเป็นหนึ่งในหนึ่งในภาพที่ผมอยากเห็นในซีรีส์เรื่องนี้มากๆ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรามาคอยเอาใจช่วยดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าพูดจริงๆเรื่องนี้กระบวนการ cast ยาวนานที่สุดครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว น่าจะหนึ่งปีสองเดือน สามเดือนเอ่อสะดุดไหมผมว่าด้วยโปรเจกต์นี้ครับความยากมันคือระยะเวลา นักแสดงก็มีเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกตามที่ผู้จัดเห็นสมควร แล้วพอได้น้องๆที่มาร่วมแล้วก็ต้องขอบคุณคณะลิเกเบิร์ธเดย์สอนทองแล้วก็น้องปอยนะครับลูกท่าเรือ ผมก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าผู้จัดเห็นดีเห็นงามด้วย ผมว่า น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี กระบวนการทำงานเราอ่ะเราอยากให้ตัวละครกับน้องๆนักแสดงไปด้วยกัน จึงอยากได้ที่ดีที่สุด อาจจะอาจจะรู้สึกว่าเรา detail เยอะ ใช้คำว่าเรื่องมากก็ได้ เพราะเรารู้สึกว่ามันยังไม่มีใครทำพอไม่มีใครทำก็อยากจะ detail ที่สุด อยากจะให้ตรงที่สุดนะครับ เลยอยากให้ภาพนี้เป็นภาพที่ให้พี่ๆนักข่าวรู้สึกไปกับเราว่าเราตั้งใจมากๆ นานมากๆ จนออกมาเป็นภาพสุดท้ายนี้ ก็เรื่องนี้ครับเรามีพระเอกทั้งหมดใช้คำว่าพระเอกสี่คนเลยเนาะสี่คนสองคู่ คู่แรกจะเล่าเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์จะเล่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับลิเก จะเล่าเกี่ยวกับความรักส่วนคู่ที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นซีรีส์วายความรักใช้คำว่า love scene ดีกว่า เอ็น ซี ด้วย love scene ด้วย
ส่วนผมก็ดีใจครับผมที่มีโอกาสที่จะได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับด้วยความที่ผมเป็นพระเอกลิเกอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าอ่าจะมีใครมาทำซีรีส์ลิเกเนาะแล้วแบบพอผมได้มา cast ได้มีโอกาสมา cast แล้วก็ได้รับบทเป็นจามกรครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็อยากทุ่มเทตรงนี้ให้เต็มที่แล้วก็อยากส่งออกไปให้ทุกคนได้เห็นครับว่าซีรีส์เรื่องเราจะออกไปเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ก็ของผมคูเปอร์นะครับ รับบทเป็นกวางครับในเรื่อง
ครับ แล้วก็อะตอมนะครับ รับบทเป็นธนูในเรื่องครับ
อยู่อยู่ในแวดวงเดียวกันดีกว่าของเขาเป็นแบบพระเอกลิเกนะครับ แล้วก็ก็เป็นพระเอกแต่ของเราเนี่ย เราจะเป็น
เป็นทีมเบื้องหลัง
เออ เราเป็นแก๊งทีมเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเบื้องหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
วงการบันเทิงก็จะมีความแบบแซบประมาณหนึ่งแต่เบื้องหลังแซบกว่า อ่า เพราะฉะนั้นก็จะมีความน่าติดตามของความความเป็นเบื้องหลังก็อ่าอาจจะมีการแบบตีกันหน่อยกระทบกระทั่งจะมีเรื่องอะไรแบบนี้ก็น่าติดตามครับ
สวัสดีค่ะ น้องปอยนะคะ น้องปอยธนัชชาค่ะ หรือว่าเอ่อชื่อในวงการก็น้องปอยนางเอกตาสระอิค่ะ
สวัสดีครับผมพระเอกเบิร์ดเดย์สอนทองนะครับหรือว่าเบิร์ดเดย์ไทดอนมิวสิกครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเบิร์ดถือว่าเป็นปรากฏการณ์แรกของซีรีส์วายเลยที่ได้นำลิเกมาเป็นเส้นเรื่องหลักนะครับในฐานะที่เบิร์ดเองก็เป็นลิเกทำงานสายนี้โดยตรงนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ซีรีส์จะมาถ่ายทอดทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็รับรองว่าสนุกแล้วก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยแน่นอนนะครับผม
มองว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะเล่นแต่ลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เคยแสดงละครก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่เชื่อว่าพวกเราทุกคนนะคะทุกคนทั้งผู้ทีมผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทุกคนน่าจะเต็มที่กันใช่
รับบทเป็นอะไรครับ
เป็นน้องเฟิร์นค่ะ เฟิร์นเหินฟ้าค่ะ
พอเปลี่ยนมาเป็นละครหรือว่าซีรีส์นะครับก็อาจจะต้องมีการปรับเรื่องการน้ำเสียงการพูดหรือว่าท่าทางเพราะว่าลิเกเนี่ยมันจะมีความโอเวอร์ทั้งเรื่องการเอ่อเปล่งเสียงหรือว่าการแสดงอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะต้องหรี่ลงมาให้ธรรมชาติที่สุด
ซึ่งเป็นสิ่งที่ยาก มากค่ะ มีการบอกกล่าวไว้แล้วค่ะว่าเราต้องเป็นหมามีนะอืม
ทุกคนก็รอคอยครับรอคอยมากๆที่เอ่ออยากเห็นเราสองคนได้ร่วมทำการแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ครับผมครับผมก็ ไม่ต้องรอแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็สามารถเป็นมัมหมี่ได้เลยค่ะ
ใช่ หลายๆ
<laughs>
คนก็คือถามเราสองคนว่าเมื่อไหร่
เออ
เมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่จะถ่ายนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราพร้อมมากๆเลยที่จะเอ่อถ่ายทำเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะครับผม
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา New Country ครับ แล้วก็
แล้วก็สิงหาสยาม
สิงหาสยามครับ ผมรับบทเป็นดิวครับ ก็เป็นพระเอกลิเกอีกคนหนึ่งในคณะ จะมาก่อนในเรื่อง
ค่ะกิ๊กนะคะ รับบทเป็นโมนานะคะ เป็นคู่จิ้นกับแจ็ค
ตินตินครับรับบทเป็นทีมครับมือระนาด
สิงหา New Country นะครับเอ้ยไม่ใช่ ผิดผิดสิงหารับบทเป็นเก่งนะครับ เป็นดาวร้ายของคณะ
ในเรื่องต้องรับบทเป็นพระเอกลิเกด้วย ก็คือผมไม่มีพื้นฐานด้านลิเกเลยก็ต้องมาฝึกใหม่ ไม่เก่งเลยครับ ต้องมาฝึกใหม่เหมือนกันครับ แล้วก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยครับ
ของหนูนะคะก็เป็นบทที่เอ่อต้องเล่นเป็นแบบว่าเป็นเป็นดาราค่ะ ก็คือแบบว่าก็ก็ก็อาจจะเป็นแบบน้องใหม่ก็ยังไม่ค่อยชิน
มือระนาดครับ แต่ว่าจริง ๆ ไม่เคยเล่นระนาดเลยฮะ
แล้วเรา cast มายังไงลูก
ผมเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วครับ ก็บอกว่าเออสามารถเล่นได้หลายอย่าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวไวทางด้านดนตรีครับ ก็เลย คิดว่า อยากลองแล้วก็คิดว่าจะฝึกฝนได้ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีแอบดูฝึกสอนวิธีเล่นระนาด หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาครับผมก็ ใช่ฮะเมื่อกี้ที่พี่เขาตีระนาดผมก็แอบดูอยู่ไงว่าเขาตียังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ค่อนข้างคุ้นเคยกับ เครื่องดนตรีไทยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กครับคิดว่าทำได้
ก็สำหรับของสิงหานะครับก็ท้าทายพอสมควรเพราะว่า ต้นทุนสิงหาเป็นมโนราเนาะเป็นคนใต้นะครับเป็นหนังตะลุงก็ท้าทายพอสมควรกับการจับมโนรามาร้องลิเก ซึ่งก็ต้องฝากพี่เบิร์ดเดย์นะครับ พี่ปอยพี่เล้งเคี่ยวเข็นกันพอสมควรครับสิงหาว่าด้วยด้วยเรื่องของสำเนียงนะครับด้วยด้วยด้วยเรื่องของกลอนแต่ว่าวัฒนธรรมไม่มีแบบการ แบ่งเขตอยู่แล้วว่าแบบอ่ะ ลิเกจะเข้ากับโนราไม่ได้สิงหามองว่า เรื่องสำเนียงน่าจะท้าทาย
ไม่ต้องคิดครับมันบานปลายแน่นอน <laughs> มีมีแต่ความมีแต่ความใช้คำว่ามีแต่ความที่น่าลงทุนดีกว่าคำนี้กว่าน่าลงทุนเพราะว่าทางแดน ยี่สิบห้า Entertainment ก็อยากให้เรื่องนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องแรกที่ที่ลงทุนและคุ้มค่า เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ detail กับน้องๆทุกคนในการไปเรียนนะครับกลางปีนะครับฝากพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับกลางปีนี้ เดี๋ยวเราจะใช้คำว่าอุ๊บไว้ก่อนเป็นช่องใหญ่แน่นอนนะครับแต่กลางปีนี้ได้ดูแน่นอนครับขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับ ยังไงก็ขอฝากซีรีส์วายนะครับที่ สอดแทรกความเป็นลิเกสอดแทรกวัฒนธรรมไทยโดยกลุ่มน้องๆ New Gen ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าผมอยากให้เรื่องนี้ไม่ใช่ได้เพียงแค่ดูซีรีส์แต่ผมอยากให้การดูซีรีส์ของเราเปลี่ยนไปเพราะว่า จริงๆ ไทยเราทำอะไรก็ เป็นเอเชียได้ worldwide ได้ ผมอยากให้ลิเกไทยไปไกลถึงเมืองนอกครับ